อ่ะเดี๋ยวถามดีกว่าพูดคุยกันในช่วงนี้นะคะกับคุณธนเดชรังษีธนานนท์จากบริษัทหลักทรัพย์พายค่ะพี่เอสวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ
ครับ
พี่เอรอบนี้ต่างชาติจัดหนักจัดเต็มด้วยเหตุผลอะไรคะ
อืม
เอ่อถ้าจะมองเนี่ยก็สักสองเรื่องละกัน
ครับ
หนึ่งก็คือขายไปเยอะแล้ว
อืม
คือปีที่แล้วเนี่ยขายไปแสนล้าน
อืม
ครับ
แต่ย้อนไปสามปีนะขายไปห้าแสนล้านนั่นคือข้อแรกฉะนั้นเนี่ยคำถามคือ
โอ้
จะเรียกว่ากลับมาซื้อหรือเปล่าเนี่ยมันมันมันเร็วเกินไปเพราะสัปดาห์แรกจอยดูนะซัดวันแรกดีเลยที่เหลือสี่วันเนี่ยขายรวดแต่ว่า
<laughs>
สัปดาห์ที่สอง
อืม
สัปดาห์ที่สองก็ก็ดีขึ้นแล้วก็ year
ครับ
อืม
to date เนี่ยก็ซื้อสุทธินะแล้วก็ที่สำคัญคือคนน่าจะออกมาพูดเยอะคือสามวันหลังเนี่ยซัดกันไปแปดพันกว่าล้าน
ค่ะ ใช
อืม
เออ่ถูกไหม
อืม
ถูก
คือแต่ถามแต่ถามว่าฟันธงเลยไหมที่บอกว่ามันยังตอบยากแต่อย่างน้อยบอกว่า ขายมาเยอะแล้วสองคือหุ้นไทยไม่ได้แพงมากเหมือนกับที่คนเคยบ่นแล้ว
ครับ
วันนี้เองอ่ะหุ้นไทยเทรดประมาณสัก พี่ว่าสักสิบสิบสิบเอ่อสิบสองเท่าเศษๆ
อืม
ถ้าไม่รวมเดลต้าเนี่ยเหลือประมาณสัก สิบเอ็ดเท่า
ครับ
อืม
ฉะนั้นจริงๆแล้วสิบเอ็ดเท่าแพงไหมไม่แพงนะแต่ไอคนที่มันฉีดแล้วมันดันให้ทุกคน
อืม
มันดัชนีมันขึ้นมาคือเดลต้าและเดลต้ามันมีสัดส่วนเยอะงั้นธรรมชาตินะพอตรงนี้มัน พี อี ร้อยเท่ามันไปเขย่าปุ๊บมันเลยทำให้ พี อี เฉลี่ยโดยรวมนะมันไปสิบสองเท่ากว่านักวิเคราะห์โดยรวมก็ให้เป้าประมาณสักสิบสี่
อ๋อ มันก็เลยสูง ครับ
สิบห้าเท่า
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเป้าของนักวิเคราะห์ปีนี้ก็อยู่ประมาณสัก หนึ่งพันสามร้อยเศษถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ถ้าอิงในตรงนี้แต่คำถามคือขายมาเยอะแล้วสองก็คือเลือกตั้ง
อืม
ครับ
ทำไมเลือกตั้งเป็นตัวตัวตัวเปลี่ยนเกมเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยคือเวลาจะทำอะไรเนี่ยมันก็ทำไม่ได้การคลังก็ทำไม่ได้เดี๋ยวบอกว่าติดเรื่องหาเสียงเลือกตั้งนั่นนี่นู่นแต่อย่างน้อยเนี่ย
อืม
พี่คิดว่าถ้าปลดล็อกเรื่องการเลือกตั้งก็คือว่า รัฐบาลมาจะเป็นสีไหนนำก็แล้วแต่แต่คุณมีสักสองร้อยแปดสิบ สามร้อยได้ไหมล่ะคุณก็เพียงพอในการที่จะผลักดันอย่างน้อยเนี่ยแน่นอนอ่ะเขาเดาใจได้แล้วไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหนมาเนี่ยมันต้องมี
อืม
plus เข้ามาแหละ แต่ว่าคุณจะอายที่จะพูดหรือเปล่าเพราะเดี๋ยวไปกลัวไปซ้ำนโยบายชาวบ้านเขาแต่วันนี้ถ้าถามคนไทยเองอ่ะคนไทยต้องการเงินไหมใช่เราไม่ต้องมาเราไม่ต้องมาทะเลาะกันดีกว่าเราเราดูเอาประชาเอาประชาชนเป็นโจทย์ดีกว่าว่าวันนี้ประชาชนต้องการอะไรประชาชนต้องการเติมเงินแล้วระยะยาวเนี่ยคุณก็ค่อยไปดูว่าจะทำยังไงให้เมืองไทยมันน่าสนใจมากขึ้นจะไป
ครับ อืม
อี อี ซี จะไป upskill reskill จะไป เอ ไอ เรื่องของคุณแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเมืองไทยมันถูกกดด้วยการเมืองมาพักใหญ่แล้วตั้งแต่ก่อนคุณอนุทินด้วยซ้ำถูกไหมครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเลือกตั้งมาปุ๊บเราพอจะทราบผลสักหนึ่งเดือนหลังเลือกตั้ง
ครับ
นักลงทุนอย่างพวกเราอ่ะเราจะมองแล้วว่าใครจะมาความเชื่อมั่นมาก่อนนโยบายเรารู้อยู่แล้วว่ายังไงมันก็ทำไม่ได้เพราะงบประมาณที่เกิดขึ้นในปีนี้มันเป็นงบประมาณปีหกเก้าซึ่งมันล็อกไว้แล้ว
อืม ครับ อืม
นั้นคุณจะทำอะไรใหม่ไม่ได้หรอกคุณทำได้ก็คือมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนั้นสองข้อนี้คือประเด็นที่คิดว่าน่าจะช่วยให้ตลาดหุ้นไทยดีขึ้นอันที่สามก็คือมาลุ้นกันเรื่องของตัวเลขทางการเงินก็คืองบการเงิน
ครับ
อืม
นะงบการเงินว่าจะออกมายังไงอ่ะแบงก์สัปดาห์นี้มาลุ้นกันแล้วกันว่าแบงก์จะออกมามามาเป็นยังไงที่เกิดขึ้นจีนประกาศตัวเลขมา
อืม
จี ดี พี ไตรมาสที่สี่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งปี ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคนะ
อืม
ในความรู้สึกพี่ถ้าคุณไม่ไปบูลลี่เขาเยอะมากว่ายังไง
ครับ
เปอร์เซ็นต์ก็ดีกับอเมริกาเยอะอะดีกับยุโรปเยอะใช่ไหมฉะนั้นโดยรวมพี่ว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยถ้ามันไม่มีอะไรที่สร้างความปั่นป่วนเนี่ยพี่ว่าโลกไปได้แต่ว่าจอยตอนนี้มันก็มีโลกป่วนอีกแล้วสองเรื่องคืออเมริกาจะเอากรีนแลนด์
อืม อืม ครับ
อืม
จะเอากรีนแลนด์นะแล้วตอนนี้ดาวโจนส์ฟิวเจอร์ก็ลบไปสี่ร้อยจุดเข้าไปแล้วเพราะอะไรเพราะว่าอเมริกาบอกว่าจะขึ้น
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับประเทศที่ต่อต้านแล้วถ้าเกิดว่ายังยื้อไปจะขึ้น
ครับ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ในเดือนเอ่อ
มิถุนา
มิถุนายน
ค่ะ
ฉะนั้นเกมเกมภาษีกลับมาอีกแล้วแล้วภาษีทุกครั้งที่เกิดขึ้นน่ะมันก็สร้างความกังวลแต่ว่ารอบนี้ก็คือเจตเจตนาเล่นพวกยุโรปเพราะยุโรปไปเข้าข้างเดนมาร์กแต่อีกอันหนึ่งอ่ะให้จับตาก็คือว่าอเมริกาได้ตั้งแล้วนะครับคณะกรรมการสันติภาพ Board of Peace ซึ่งทรัมป์จะเป็นประธาน
อืม อืม
แล้วบอกว่าใครจะเข้า ร่วมสมาคมเนี่ยเขาบอกว่าจะต้องจ่ายเงิน หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐสำหรับคนที่เป็นสมาชิกถาวร
อืม ครับ
แล้วก็คนไม่เป็นสมาชิกถาวรไม่ต้องจ่ายแต่ประเด็นคืออะไรนี้เขาบอกว่าเงินก้อนนี้จะเอาไปจัดการเรื่องกาซา แล้วเขาบอกว่า
อืม
อืม
ให้อำนาจอเมริกาในการจัดการเงินแล้วคำถามคือที่ถ้าพี่มองนะแล้วมันจบที่กาซาจริงหรือเปล่าเพราะว่าอันเนี้ยเท่ากับว่าคุณคุณเอาคณะกรรมการใหม่ขึ้นมาเพื่อเทียบอำนาจกับ ยู เอ็น เลยนะ ได้ไหมว่าแล้วคนที่เป็นประธานคือคุณทรัมป์ แล้วเชื่อไหมคณะกรรมการนี้มีลูกเขยของทรัมป์ด้วย
อืม
อื ม
ถ้าเราอ่านเกมการเมืองนะอะไรขอนิดนึงนะกลายเป็นว่าทรัมป์กำลัง กำลังจะคุมโลกใบนี้หรือเปล่า และจะบอกว่าที่ไหนมีสงครามอเมริกาขอเอี่ยว
อืม
นั่นหมายว่า
อ๋อ
นี่ถูกไหมเกมการเมืองอ่ะมันจะไม่ใช่การทำสงครามเดิมมันคือว่าถ้าคุณไม่ยอมให้อเมริกาเข้าไปเดี๋ยวขึ้นภาษีดีไหม
ครับ
เออ
มันจะกลายเป็นผูกพันระหว่างองค์กรการเมืองแต่มันดันไปเกี่ยวข้องกับเกี่ยวข้องกับภาษีทรัมป์อยากได้กรีนแลนด์มีสิทธิ์อะไรแต่ถ้าเกิดคุณไม่ให้ฉันเจอภาษีเห็นไหมงั้นถ้าเกิดองค์กรที่เกิดขึ้นแล้วระยะยาวมันมันเติบโตขึ้น
อืม ครับ อืม
ที่ไหนมีปัญหาอเมริกาเข้าไปยุ่งหรือเปล่า
อืม
อืม
ถ้าถ้าคุณไม่ยอมเข้าเข้าไปยุ่งปุ๊บเดี๋ยวเจอภาษีนะ มันกลายเป็นเศรษฐกิจแล้วนะมันไม่ใช่แค่มิติการเมืองอันนี้คือ
อืม
คือฟังคร่าวๆฉันเนี่ยพี่เลยมองว่ามันก็โอเคอ่ะพี่คิดว่าโมเมนตัมที่ดีแต่ถ้าเกิดดูในแง่ของ SET เนี่ยพี่ว่า SET แกว่ง sideway sideway จริงๆคือแคบๆกรอบเท่าไหร่เท่าที่อยู่นะหนึ่งสองสามศูนย์ลงไปแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็หนึ่งสองเก้าศูนย์ฉะนั้นด้วยสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยถ้าดูทางการเมืองต่างประเทศน่ะพี่ว่ายังยังตอบยากเพราะว่าสัญญาณที่ตอบขึ้นโกทำ
อืม ครับ อืม
record high อยู่แล้วนั่นสะท้อนอยู่แล้วว่าคนไปซื้อทองคำก็แสดงว่าเฮ้ยฉันฉันต้อง
อืม
hedging ความผันผวนแล้วแต่ถ้าเกิดเรามามองตลาดหุ้นไทยเนี่ยพี่ว่ายังอยู่ในกรอบ
อืม
sideway นะครับที่เกิดที่เกิดขึ้นแล้วก็มาดูจุดสำคัญจะขึ้นหรือไปต่อยังไงก็อยู่ที่ผลประกอบการซึ่งแน่นอนว่าสัปดาห์นี้แบงก์จะประกาศผลประกอบการครบก็ดูว่าถ้าแบงก์ประกาศออกมาโอเค
ค่ะ
ยังไงเนี่ยอาจจะมีความหวังขึ้นก็ได้นะครับแล้วก็ค่อยไปดูเรื่องตัวเลขเศรษฐกิจปลายสัปดาห์เรื่อง
อืม
export นำเข้าอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
อืม
ครับ
พี่เอ๋แต่เราเห็นทิสโก้เป็นผู้นำไปแล้ว
อืมอืม
ไม่ได้มีอะไรน่ากังวลใจ
ใช่ครับ
ตัวอื่นๆฮะ
ไม่มีครับไม่มี
อืมกำลังจะถามว่าแนวโน้มมันจะคล้ายๆกันกับทิสโก้ไหมครับ
เออ
โอเค
ในกลุ่มแบงก์
บังเอิญมันมีเรื่อง ไอ ที ดี เข้ามา นักวิเคราะห์ก็ทำตัวเลขอะนะ
อืม
ไอ ที ดี เข้ามาเพราะมีประเด็นเรื่องเรื่องเหตุการณ์เอ่อ
เคนถล่มอะไร
รถไฟอะนะซึ่ง
อืม
เยอะแยะอืม
ซึ่งซึ่งไม่ควรเกิดนะมันไม่ควรเกิด
ครับอืม
แต่ว่า ไอ ที ดี ก็มีส่วนร่วมในแง่ของเอ่อผู้ผู้ประกอบการที่เกิดขึ้นเอ่อ exposure ของแบงก์อะที่เขาหากันมาเนี่ยแต่ตัวเลขนี้อาจจะไม่ไม่ได้เป็นไปตามนี้นะ
อืม
เพราะว่าอะไรเขาบอกว่าตัวเลขของ net ดี อี ของ ไอ ที ลดลงงั้นตัวเลขนี้อาจจะมีการปรับเปลี่ยนก็คือเขาบอก บี บี แอล มีสินเชื่อ แปดพัน ล้านใช่ไหมครับเอ่อ
ครับ
K-Bank เอส ซี บี ประมาณ หกพัน ล้าน เค ที บี ประมาณสัก สี่พัน ล้าน เค ที บี ตั้งสำรองหนี้เต็มไปแล้ว
อืม
นะครับ บี บี แอล บางส่วน K-Bank บางส่วน เอส ซี บี บางส่วน แล้วก็มีการปรับปรับ staging เป็น stage สอง stage สาม อยู่แล้ว ฉะนั้นเนี่ย คำว่า ไอ ที ดี ในมุมมองของแบงก์เนี่ยเขา aware อยู่แล้วครับ อยู่ที่ว่าใครจะปรับเข้มมากน้อยแค่ไหนอย่างไร
อืม
จะกระทบกับ N กระทบกับ เอ็น พี แอล ไหม ถ้าเป็น เอ็น พี แอล กระทบบ้างระดับหนึ่ง สำรองเพิ่มขึ้นไหมบ้างระดับหนึ่ง แต่กระเทือนไหมไม่ถึงขั้นกระเทือน
อืม
แต่ว่ากังวลไหมก็มีความกังวล นั่นคือตัวหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าประเด็นนั้นไม่มีตัดประเด็น ไอ ที ดี ไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีหนึ่ง เขาบอกว่าการจะไปตัดสิทธิ์ ไอ ที ดี ในการทำงานมันอาจจะไม่ได้ เพราะเขาจะฟ้อง
ครับ
อืม
ศาลได้ที่เกิดขึ้น
อืมอืม
คราวนี้มาดูที่ Tisco งบ Tisco ออกมากลางๆ ก็ไม่ได้ไม่ได้เด่นไม่ได้ไม่ได้ดีมาก คืองบออกมา หนึ่งพันหกร้อย กว่าเศษใช่ไหมครับ มีอะไรที่กังวลไหม พี่ว่าปีนี้กังวลหลักๆของแบงก์แหละก็คือคุณภาพสินเชื่อที่ผ่านมาแบงก์เอาอยู่อยู่แล้ว ต่อให้มีเคส ไอ ที ดี นะ พี่ว่ามันก็ไม่ได้มีผลนัยยะต่อกลุ่มแบงก์ที่จะแบบอ่อนแอลงหรอก มันจะเป็นแค่เคส by เคส แล้วก็เขาก็ตั้งสำรองไปแล้ว
อืม
นะครับ ปันผลยังได้เท่าเดิม ฉะนั้นปันผลแบงก์ยังจ่ายได้เนี่ยต่อให้ราคาหุ้นมันลงคนก็มองว่าโอเคละก็ซื้อปันผลไป
ครับ
ส่วนใครจะคาดหวังว่าปีนี้จะจะเป็นหุ้น
อืม
star ก็ค่อยว่ากัน แต่เรายังไม่เห็นไงงั้นแบงก์เองเนี่ยมันยังลงทุนได้ในมิติว่ายังเป็นหุ้นที่หนึ่งพื้นฐานดี ปันผลได้ค่อนข้างจะโอเค อัตราการเติบโตปีนี้อาจจะมองว่าลดลง สองเปอร์เซ็นต์ แต่ถามว่าเอ่อเป็นอะไรที่น่ากังวลไหมก็ปันผลยังได้ก็โอเค แล้วปี สองพันยี่สิบเจ็ด ก็กลับมาเติบโตประมาณสัก สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นระยะยาวเนี่ยพี่คิดว่านักลงทุนน่ะไม่ได้กังวลมากหรอกไม่ไม่ไม่ต้องกังวลอะไร
อืม
แต่ระยะสั้นเนี่ยพี่คิดว่าพอประกาศงบมาแล้ว ถ้าไม่มีอะไรที่ดูเขาก็ sector rotation ไปเล่นกลุ่มอื่นที่ดูอาจจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้น ก็เป็นธรรมชาติ แล้วก็ค่อยมาดูว่าเอ่อการเมืองจะเป็นยังไง เพราะว่าพี่คิดว่าการเมืองคือจุดเปลี่ยน สำคัญ
อืม
อืม
ถ้าการเมืองได้ได้รัฐบาล มีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจฟื้นความเชื่อมั่น มีภาพโรดแมประยะกลางที่ชัดเจนเนี่ยพี่ว่าตรงนี้ก็พอระดับนึงละภายใต้ที่ผ่านมาเมืองไทยก็สะบักสะบอมเพราะการเมืองพอสมควรฉะนั้นระยะสั้นพี่ว่าก็อาจจะโฟกัสเรื่องผลประกอบการแบงก์ระยะยาวนิดนึงก็คืออาจจะดูเรื่องการเลือกตั้งวันที่แปดกุมภาพันธ์อีกแค่ไม่ถึงเดือนนะแล้วก็รอดูว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงก็ถ้าทุกอย่างมันสามารถที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้พี่ว่าทุกคนก็จะมีความรู้สึกว่าเรารู้ละเศรษฐกิจไทยปีนี้มันไม่ดีหรอกแต่ว่าขอให้มีความมั่นใจเรื่องเรื่องการเลือกตั้งอะไรก็แล้วแต่พี่ว่าหุ้นไทยหลายๆตัวนะจอยเอ่อมันไม่แพงนะพี่
อืม
อืมอืม
บอกได้เลยว่าหุ้นไทยหลายตัวบางตัวเราไม่ได้มองว่า growth ต้อง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ หรอก
อืม
บวกลบ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้า พี อี ประมาณ ห้า หก เจ็ด เท่าพี่ว่าคนซื้อแต่ขออย่างเดียวขอให้มีความเชื่อมั่นทางการเมืองพี่ว่าโอเค
อืม
อืม
พี่เอ๋ในกรณีของแบงก์อะค่ะ พี่เอ๋บอกว่าอาจจะมีการเปลี่ยนกลุ่มแล้วถูกไหมถ้าเกิดหลังจากที่เขามีการประกาศเรื่องของงบประกาศเรื่องของปันผลออกมา
ใช่ ครับ
แต่ว่ากรณีของ ไอ ที ดี เนี่ยมันจะยังไม่เห็นในงบไตรมาสสี่ถูกไหม
อาจจะไม่เห็น หรือ
อืม
หรือเขาอาจจะมองว่ามีความเสี่ยงแล้วทำไปเลย คือตอนนี้มันอยู่ในช่วงประกาศงบใช่ไหมจริงๆแล้ว
ครับ
อืม
มันก็ไม่ควรจะมีมันก็ไม่ควรจะมี
อืม
อ๋อ
เพราะว่าเพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นแต่หลายครั้งเวลามันมีข่าวอะไรในช่วงจะประกาศงบบางทีเขาก็จะทำนะ
ครับ
ตั้งสำรองเผื่ออนาคตแต่ถามว่าสำรองหนี้ของแบงก์ที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีเกินไหมมีเกินและที่สำคัญ
อืม
อืม
คือกรณีของ ไอ ที ดี เนี่ยเคสที่มันเกิดขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้วฉันเขารู้อยู่แล้วว่าลูกค้าคนนี้มันมันไม่ได้แข็งแรงมันมีความป่วยอยู่แต่บังเอิญเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะมันยิ่งทำให้คนป่วยยิ่งอาการทรุดลงเข้าไปอีกไหนจะเป็นเรื่องหุ้นกู้
ครับ อืม
ใช่ไหมครับไหนจะเป็นเรื่องของสินเชื่อต่างๆหรือว่าจะมีความสามารถที่เขาจะรับงานได้แล้วเขามีเงินมาจ่ายหนี้หรือเปล่าอันนี้คือความเสี่ยงที่อาจจะ
อืม
overhang แต่ถามว่า แบงก์เนี่ยเขามีเงินทุนอะไรพอหรือเปล่าอันนี้ยืนยันว่าพอ
อืม
ถ้าถ้าหุ้นราคาปรับลงเพราะธรรมชาติว่าคนอาจจะกังวลประกอบกับประกาศงบมาแล้วก็เป็นไปได้ที่คนจะบอกว่าเออโอเค
อืม
overhang เรื่อง ไอ ที ดี แล้วก็ประกาศงบมาแล้วนะปันผลเดี๋ยวก็คงหลังประกาศงบประมาณสักเมษาค่อย เอ็กซ์ดีค่อยว่ากันก็แล้วกัน
อืม ครับ
วนไปเล่นหุ้นกลุ่มอื่นดูก็จะไม่แตะเพราะว่าที่ผ่านมาหุ้นแบงก์เป็นหุ้น outperform ปีที่แล้วนั้นใครที่มีกำไรอยู่เขาจะบอกว่างั้นฉันพักไว้ก่อนก็ได้แล้วฉันก็ขายทำกำไรไปเล่นกลุ่มอื่นก็ได้ ก็ก็ก็ว่ากันเพราะว่าพี่เชื่อว่าหุ้นไทยหลายตัวมีปันผลที่ดีนะประมาณ
อืม
แปดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหลายตัวนะแล้วก็ พีอี
อืม
เนี่ยต่ำสิบก็เยอะนั้นกลุ่มพวกนี้ก็น่าสนใจบนบนสมมติฐานว่าการเติบโตก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ พี่ว่าก็ก็เพียงพอในสถานการณ์ปัจจุบันแล้วก็ค่อยไปดูว่าหลังเลือกตั้งแล้วเนี่ยภาพเมืองไทยจะเปลี่ยนไปแค่ไหนก็ค่อยว่ากัน
ค่ะ
นะครับ
ครับ
ที่ถามย้ำๆเพราะว่าเดี๋ยวตั้งแต่วันนี้พรุ่งนี้เออวันยี่สิบ
อืม
ยี่สิบเอ็ดเนาะงบแบงก์จะออกมาจะได้ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์เพราะทุกคนคิดว่างบจะออกมาไม่ดีอยู่แล้วแต่ว่าจะไม่ได้เห็นการตั้งสำรองที่มีนัยยะไงพี่เอ
อืม อืมแต่ อืม
ก็ถ้าถ้าดูด้วยสถานการณ์ปกติ ไม่มีเพราะว่าแบงก์มีสำรองหนี้ส่วนเกินสำคัญนะ
อืมอืม
สำรองหนี้ส่วนเกินคือมีเผื่อเอาไว้แล้ว
ครับ
แต่ ไอ ที ดี ถามว่าตอบได้ว่าว่าไม่มีคือตอบไม่ได้เพราะว่าเขาอาจจะพิจารณาก็ได้หรือถ้าไม่พิจารณาที่ตั้งสำรองไตรมาสสี่ก็อาจจะทำไตรมาสหนึ่งแต่ถามว่า
อืม
อืม
เยอะไหมเวลาปล่อยสินเชื่อมันจะมีหลักประกันอยู่แล้วครับเขาไม่ได้ตั้งสำรองหนี้ตามยอดสินเชื่อ
ค่ะ
ครับ
มีหลักประกันแล้วก็มีมีวิธีในการคำนวณอยู่แล้วงั้นต่อให้สำรองหนี้เพิ่มเติมก็ไม่ได้มีนัยยะมากอาจจะแค่ว่าอาจจะกำไรลดลงมากกว่าที่คิดนิดหน่อยแล้วก็
อืม
อืม
ระหว่างทางค่อยมาดูว่าเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ
อืม
กับอีกหนึ่งมุมที่พี่เอ๋บอกว่าเดี๋ยวไปลุ้นอีกทีหนึ่งเรื่องของการเลือกตั้งแปลว่า
อืม
จากเดิมที่เราแบบเริ่มเริ่มจะหายใจคว่ำว่า pre-election rally จะมาไม่มากลายเป็นว่าต่างชาติพอเขากลับมา
ครับ อืม
สองสาม วันที่ผ่านมากลับมาลุ้นได้แล้วใช่ไหมคะ
คือพี่ว่าคำว่า election rally น่ะมันอยู่ในธีมอยู่แล้วล่ะ
ครับ
ทุกครั้งที่มีที่มี election น่ะมันจะมีอยู่ในธีมอยู่แล้วล่ะจริงหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าโดยสถิตินะห้าครั้งที่ผ่านมาเนี่ยมันตอบสนองกันในเชิงบวกนั่นหมายว่าไงในช่วงหนึ่งหรือสองสัปดาห์แรกหุ้นขึ้น
<chuckles>
อืม
อืม
แล้วสี่สัปดาห์หลัง อ่าเลือกตั้งหุ้นขึ้นอันนี้คือสถิติที่เกิดขึ้นคล้ายๆกันห้าครั้งย้อนหลังนั้นถ้าเราดูจากสถิติมันก็อาจจะขึ้นแต่ว่าไม่การันตีแล้ว
อืม ค่ะ
ครับ
หลังจากหนึ่งเดือนหุ้นลงก็ก็ว่ากันไปงั้นถ้ามองจากตรงนี้แล้วเนี่ยคำว่า election rally ยังศักดิ์สิทธิ์ในห้าครั้งที่ผ่านมาครั้งนี้ศักดิ์สิทธิ์ไหมก็ไม่แน่เพราะว่า
อืม
มันก็จะเข้าสู่โหมดสองสัปดาห์ก็ประมาณสักอาจจะว่าสัปดาห์นี้ไปก็ได้อีกช่วงจังหวะ
อืม
อืม
ประกาศงบด้วยก็ได้ที่เกิดขึ้นฉะนั้นเนี่ยถ้าดูตรงนี้เอง election rally ก็ก็อย่าประมาทโดยเฉพาะยิ่งถ้ามีความมั่นใจว่าเลือกตั้งแล้วเนี่ยสามารถที่จะรวมตัวตัวรัฐบาลได้พี่ว่านั่นคือ key point เพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าใครจะมาเราขอแค่ว่าถ้าพวกคุณรวมกันได้แสดงว่าคุณเป็น
ครับ
ดี เอ็น เอ เดียวกันใช่ไหมคุณไปด้วยกันได้ใช่ไหมอย่างน้อยเนี่ยนโยบายที่หาเสียงเลือกตั้งกันพี่ว่าเขาไม่ขัดกันหรอกสิ่งแรกที่ต้องการคือกระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม อืม ครับ
อืม
แล้วก็เรื่องสังคมเรื่องแก้รัฐธรรมนูญอะไรก็ก็แล้วแต่คุณกันไปไม่เป็นเรื่องยาวนะเนี่ยผมคิดว่าถ้าภาพอย่างนี้เองเนี่ยเราเราคาดหวังได้ที่ที่จะเกิดขึ้นนะครับซึ่งซึ่งกลุ่มที่มักจะผลงานได้ดีในช่วง election แล้วก็หลัง election ก็คือกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มด้าน commerce อันนี้สถิตินะ
อืม
สองก็คือกลุ่ม
อืม
ไอ ซี ที สองกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ค่อนข้าง outperform ในช่วงที่เรียกว่า election rally นะครับจะเกิดขึ้นเป็นครั้งที่หกหรือเปล่าก็รอดูแต่ถ้าเกิดว่าสถานการณ์โดยรวมไม่ได้แย่มากพี่ก็คิดว่าเมื่อมี
อืม อืม
election มีเม็ดเงินมีความหวังที่จะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีแนวโน้มที่จะดีขึ้นยกเว้นแต่ว่าโอ้โหเลือกตั้งแล้วคุณจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้อันนี้ก็ค่อยว่ากัน
ค่ะพี่เอ๋งบแบงก์ออกสัปดาห์นี้จะทำให้
อืม
หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เรา ถ้าไม่มีอะไรเหนือความคาดหมายนะจะจะก้าวข้ามตรงนี้ไปได้ปะ
อืม
พี่ว่าหุ้นหลายตัวน่าสนใจอย่างพี่ฟังเมื่อกี้พี่ว่ากราฟกราฟก็กลับมา
ครับ อืม
พี่ว่าพี่ว่าหุ้นหุ้นหลายๆตัวกลับมาค่อนค่อนข้างดีแต่แต่จอยก็ดูว่าประเทศไทยเนี่ยสามสิบเปอร์เซ็นต์มันเป็นปิโตรเคมีคอลซึ่งปิโตรเคมีคอลวันนี้มันย้อนกลับมาในในสูตรเดิมก็คือว่าน้ำมัน
ครับ
อืม
กลายว่าน้ำมันตอนนี้มันก็ถูกคุมโดยอเมริกานะอเมริกาไปยึดเวเนชัดเจนแล้วฮะไม่ต้องไม่ต้องพูดคือเอาน้ำมันแน่
อืม
ชัดเจนว่าการที่อเมริกา ยึดเวเนเนี่ยคือจะเอาน้ำมันเข้ามาใช้ แล้วทรัมป์ก็ประกาศชัดเจนที่เกิดขึ้นและตรงนี้เองเนี่ยมันอาจจะเป็นกฎ กดราคาน้ำมันแต่อาจจะเป็นข้อดีในกลุ่มคอน sumer หรือว่ากลุ่ม
อืม
การขนส่งก็ได้เหมือนกันงั้นถ้าไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรที่เป็นร้ายหนึ่งสองแปดศูนย์เนี่ยเป็นแนวต้านแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ พี่ว่าไปหนึ่งพันสามร้อยส่วนแนวรับเนี่ยหนึ่งพันสองร้อยหกสิบ
ครับ
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบฉะนั้นเนี่ยถ้าดูในกรอบคร่าวๆตรงนี้ก็ก็อยู่ในกรอบ sideway แล้วกันแต่ว่า
อืม
อืม
ถ้าสถานการณ์ข้างนอกไม่ได้มีอะไรแปลกประหลาดซึ่งเราก็ตอบไม่ได้นะแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีและในประเทศเนี่ยเป็นไปอย่างที่เป็นเนี่ย
<chuckles> รอลุ้นตลอด <chuckles>
พี่ก็ยังคาดหวังว่าถ้าขั้นแรกผ่านหนึ่งสองแปดศูนย์ได้ step by step ก็ไป หนึ่งพันสามร้อย แต่ถึงแม้ไป หนึ่งพันสามร้อย นะหุ้นไทยก็ยังอยู่ในกรอบ sideway อยู่ดี
อืม
มันไม่ได้เป็นกรอบที่ขาขึ้นนะมันจะเป็น
อืม ครับ
อืม
sideway นั้นฉะนั้นการลงทุนก็อาจจะต้อง selective หุ้นที่หนึ่งอาจจะมีการคาดหวังว่าไตรมาสสี่น่าจะออกมาโอเคนะครับหรือว่าหุ้นที่เราอาจจะคนชอบคือหุ้นปันผลอะไรเงี้ยซึ่งวันนี้ของเราก็จะมองอิชิอิชิก็น่าสนใจอิชิ
อืม ครับ
อืม
ก็ปันผลแปดถึง แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ก็นี่เป็นตัวหนึ่งที่เราเราค่อนข้างจะแนะนำการลงทุนเพื่อหวังปันผลนะครับ
อืม
ค่ะ เดี๋ยวเราตามพี่เอ๋ทุกๆวันจันทร์คุณผู้ชมเดี๋ยวตามไปเรื่อยจนถึง
ครับ อืม
ครับ
ช่วงเลือกตั้งเลยดูซิว่าจะเบรกกรอบนี้ไปได้หรือเปล่า
ครับ
และจะเบรกไปได้ด้วยเหตุผลอะไร
อืม
หรือแม้กระทั่งคุณทรัมป์ปัจจัยเสี่ยงที่มีเข้ามาให้เราได้พูดคุยกันในช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยเดี๋ยวเจอพี่เอ๋ก่อนวันจันทร์เลย
อืม ถูกครับ
<laughs> ดูซิว่าพี่เอ๋มีมุมมองยังไง
ครับ
<laughs>
กับเรื่องของคุณทรัมป์ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะพี่
ครับ
ครับผม
เอ๋
ขอบคุณครับ
ครับผม
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ะ